สวัสดีครับวันนี้ก็มีพบกับลุงช่างอีกแล้วนะครับ ลุงช่างก็จะมาบอกปัญหานะครับวันนี้เกี่ยวกับตัวนี้ นี่น้ำซูมใกล้ๆเลยเห็นไหม น้ำมันจะออก ย้อนกลับมานะด้านแท็บเห็นไหม เนี่ยพอปิดปุ๊บมันไม่ สิ่งที่คิดว่าตอนแรกคือน่าจะเป็นตัวที่ตัวนี้ นะแค่ตัว C O-ring เดี๋ยวมาเปิดดูกัน แต่ว่าคนนี้ซื้อใหม่มาแล้วว่ารู้สึกว่าไม่ชอบแบบไอ้ตัวนี้เป็นสนิมอ่ะ มันไม่ค่อยดีเห็นปะเนี่ยซูมๆดู มันรู้สึกมันขัดหูขัดตายังไงไม่รู้เดี๋ยวเราทำการเปิดเช็คก่อน
A few moments later.
น่าจะเป็นเพราะโอริงด้วยแหละดูทรงแล้ว อะไรนะ นี่คือลองดูก่อนนะว่าจริงอย่างที่ผมวิเคราะห์ไว้ว่าน่าจะเกิดจากตัวนี้ เห็นจะมีโอริงอยู่ด้านใน เดี๋ยวดูแล้ว ฟึบ ให้ดูก่อนว่า โอริง นี่มันมีการใช้งานไหมอันนี้คือตัวใหม่ อันนี้คือตัวอะไรมันนะครับ เดี๋ยวลองดูก่อนว่ามันจะใช่ อย่างที่วิเคราะห์หรือเปล่า ไม่ใช่ครับเปียกเลย <laughs> ไม่ใช่ครับไม่ใช่เพราะวิงเนี่ย ก็ต้องเปียกเลยนะครับถอดเลยดีกว่า ไม่ใช่นะไม่ใช่ปัญหานี้ เดี๋ยวเราเปลี่ยนหัวดูถ้าเปลี่ยนหัวแล้วใช่ไหมอันนี้คือ ขั้นตอนนี้ครับเราหาสาเหตุอยู่นะว่าเพราะอะไร เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนหัวนี้ดู แต่มันน่าจะคนละรุ่นกันนะ เดี๋ยวนะขอลองเทสดู จะเข้าได้ไหม คนละเกลียวกัน เข้าได้นะ ต่อไปมาดูปัญหาที่หัวกันนะครับว่าใช่หรือเปล่า ไม่ใช่ครับ อันนี้ก็เริ่มตัดช้อยได้อีกหนึ่งครับเป็นที่สาย สรุปเปลี่ยนสายถูกแล้วครับ เดี๋ยวเราต้องเขี่ยตรงนี้ออกมา เราใกล้ๆตรงนี้ เดี๋ยวเราต้องเขี่ยตรงนี้ออกมา นี่ครับต่อไปเราจะทำการเปลี่ยน ทั้งเซตครับ มาเวชั่นหนึ่งเหรอเนี่ย <laughs> ผู้หญิงก็น่าจะทำได้นะแค่ใช้ผ้าไม่ต้องใช้น็อตไม่ต้องใช้ไปหาครีมหาอะไร จะต้องใช้ช่างดีกว่า จะไปใช้เลย มันต้องใช้ข้อแรงข้อหน่อยนึงครับ ถ้าแบบอยู่คนเดียวก็น่าจะ ข้อแข็งๆหน่อยน่าจะได้
A few moments later.
จริงๆผมดูผิดนะครับเมื่อกี้จริงหัวเนี่ยมันไม่ได้ซื้อเปลี่ยนมา ก็เลยเข้าใจผิดนะจริงๆมันไม่ต้องเปลี่ยน ก็ใช้หัวเดิมได้แล้วก็เราก็แค่ต่อซื้อสายนี้ที่ต่อมาครับแล้วก็ เปลี่ยนได้เลย แต่ระวังอย่าให้ตัวนี้หลุดนะครับมันคือโอริงนะครับที่ กันซีลน้ำนะ มันก็จะต้อง หมุนเข้าไปครับ เหตุผลที่เลือกสีนี้นะครับเพราะว่ามันคล้ายๆแบบสีแบบออกเป็นไทเทเนียม อะไรเงี้ยมันจะสนิมนะ หลักๆคือไม่อยากให้มีสนิมก็เลยเลือกซื้อเป็นยางมาใช่ไหม สายยาง มันไม่ได้โดนแดดอยู่แล้วไม่เป็นไรมันก็ไม่เปื่อยง่ายครับแล้วก็เราก็จะเปลี่ยนตัวฐานใหม่ ด้วยนะครับ ฐานเก่ามันก็เป็นสแตนเลสมันที่บอกว่าใช้นี่บ้านอยู่มาปีนึงนะครับ ประมาณ มันก็จะใช้งานบ่อยๆมันก็จะเกิดสนิม เดี๋ยวมาดูนะครับว่า ตัวนี้ ปีหนึ่งจะเป็นยังไงติดตามปีนึงครับเดี๋ยวถ้าปีหนึ่งเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูจะบ้างไง ผมจะถ่ายให้ดู เนี่ยแล้วก็เปลี่ยนใช้น็อตเดิมอะไรได้หมด นะครับ ชุบแล้วก็จะทำการเปลี่ยน นะครับ ก็เทสก่อนมันดูทางไหนก่อนนี่ หรือว่านี่วะ น่าจะนี่ครับ โอเคแล้วก็ทำการมาร์กจุดครับ นี่นะ เมื่อเล็งตรงนี้แล้วก็ซัดเลย แต่ผมดูเหมือนว่ามันจะไม่ใช่หรือเปล่าแปลกๆดูซิว่ามันจะใช่หรือเปล่า โอเค ใช่ครับ ได้ละเรียบร้อยครับ นี่ครับหลังเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเรามาทดลองใช้งานนะครับ ว่าใช้ได้หรือเปล่า พร้อมแล้วก็ ยังไม่ได้เปิดไง <laughs> เล่นตลกอีกแล้ว โอ้โห ปรับหัวได้ประมาณรุ่นนี้ น้ำแรงโพด เราก็ปิดครึ่งหนึ่ง โอเคนี่พอ อันนี้คือ อยู่กันมา5 ปีก็จะประมาณนี้ <laughs> ประมาณนี้ก็ได้ไม่ได้แรงมาก โอเคครับผมเรียบร้อย ก็เป็นภารกิจ อีกหนึ่งอย่างของวันนี้นะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวมีห้องนู้นด้วยห้องนู้นมันรู้สึกว่ามันจะต้องเปลี่ยนด้วย เดี๋ยวไปดูห้องนู้นกันก่อน โอเคครับปิดคลิปครับบ๊ายบาย <laughs> โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าจะพาทำอะไรอีกก็ติดตามไว้นะครับเพราะนี่คือตามไปดู LifeStam LifeStyle